สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เป็นเสื้อซิ่งนั่นเองค่ะ เสื้อซิ่งเสื้อมอไซค์เสื้อ Bigbike นะคะ มาจากทีมงานของปทุมธานีนะคะ Adventure 500X นะคะ เป็นลูกค้าเก่าของเรานั่นเอง เห็นลายเสื้อคุ้นมากค่ะ ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะ จะเจอแน่นอนค่ะ เสื้อซิ่งเสื้อมอไซค์นะคะ แต่ว่า รอบเก่านะคะ ของพี่ๆเขาจะสั่งเป็นเสื้อแขนยาว แต่สำหรับรอบนี้นะคะ จะสั่งเป็นงานโปโลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่างานจริงสวยมากนะคะ งานพิมพ์ งานโลโก้ งานแบบนะคะ จะเหมือน pattern เดิมหมดเลยค่ะ ก็คือว่า มีภาพหมวกนะคะ ถ้าจำได้จะเหมือนเป็นภาพหมวกกันน็อกนะคะ แล้วก็โลโก้ทีมนะคะ แล้วก็คำว่าปทุมธานีนะคะ อันเนี้ย เป็น pattern เดิมหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนแบบก็คือว่าเปลี่ยนแบบจากแบบที่เป็นแขนยาวนะคะ มาเป็นแบบคอปกนั่นเองค่ะ แล้วก็เท่ขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็จริงๆจริงๆก็ไม่ใช่ว่าเท่ขึ้น แต่ว่ามันเป็นคนละแบบกันนั่นเอง ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวคอกลมนะคะ ก็จะเหมือนใส่สบายๆหน่อย แต่ถ้าเป็นคอปกก็จะให้ความรู้สึกความเท่ความแมนๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ อยู่ที่ลูกค้าชอบค่ะ เพราะว่าแต่ละแบบแต่ละสไตล์แต่ละดีไซน์ของงานนะคะ ก็สามารถออกแบบและแก้ไขได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกราฟิกกันใกล้ๆนะคะว่าจะเหมือนเดิมแค่ไหนนะคะ ไปดูกันใกล้ๆเลยค่ะ มาเริ่มจากที่งานด้านหลังตัวเสื้อนะคะ โลโก้ของพี่เขานะคะ ก็คือที่เขียนว่า Adventure เนี่ยค่ะ นี่โลโก้หน้าอกตรงนี้นะคะ พอมาขยายใหญ่เต็มหลังนะคะ ก็จะเห็นชัดมากๆค่ะ เพราะว่าลายเสื้อเขาเป็นโทนแดงเทาดำนะคะ สีเสื้อลายเสื้อโหดอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอกับโลโก้ที่เป็นสีขาว ตัดด้วยสีขาวนะคะ อันนี้ก็เลยจะทำให้งานเสื้อยิ่งเด่นมากๆเลย โลโก้พี่เขาสวยอยู่แล้วนะคะ โลโก้ก็จะมีรูปต้นไม้รูปภูเขา รูปเหมือน มีรูปธงชาติด้วย แล้วก็มีเขียนว่าน่าจะ 500x นะคะ 500x ก็สวยมากค่ะ งานเสื้อพี่เขาสวยอยู่แล้วนะคะ เป็นดีไซน์เดิมนะคะ แล้วด้านล่างสุดเป็นข้อความประจำเลยของเสื้อจำได้แม่นเลยค่ะ ก็คือว่าเพื่อนเป็นแล้วรักษาไม่หายนะคะ อันนี้ชอบมาก คลิปก่อนๆก็จะชอบตรงนี้เหมือนกันจำได้เลย ครั้งนี้ก็มีเหมือนเดิมค่ะ ก็ครบตรงสเปคที่ลูกค้าสั่งมานะคะมาดูกันต่อนะคะ ที่งานด้านหน้านะคะ ทะเดให้ดูก่อน ด้านหน้าด้านหลังคู่กันจะเป็นแบบนี้นะคะ หล่อมาก ใส่แล้วหล่อแน่นอน <laughs> เพราะว่าเสื้อโปโลใส่แล้วหล่อ หล่อหมดเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านทำทั้งแบบแขนยาวแล้วก็แบบคอปกนะคะ ไว้พี่ๆได้ใส่รวมทีมกันแล้วยังไงก็ฝากเก็บภาพมาฝากบ้างนะคะสำหรับทั้งคอปกแล้วก็แบบแขนยาวนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะแบบ ใส่กระดุมกับไม่ใส่กระดุม สาบของกระดุมนะคะ อันนี้เราก็ปริ้นเป็นลายของตัวเสื้อให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เข้าธีมเดียวกันหมดเลยนะคะสำหรับตรงกระดุมนะคะ ถ้าอ้าออกมาแล้วนี่ค่ะ ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายเสื้อเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูพร้อมกันนะคะ ทั้งสองตัวเลย สองตัวก็จะเหมือนกัน แล้วก็ทุกตัวนะคะจะมีเขียนว่า limited edition นะคะ อยู่ตรงข้างล่าง limited edition แต่ว่าตัวนี้ที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเราพับไว้ข้างใต้นั่นเอง แต่ทุกตัวก็จะครบคอนเซปต์ที่ลูกค้าสั่งมาทั้งหมดเลยค่ะ งานจริงสวยมากนะคะ สีสวยมาก สีแดงของเขาก็แดงแดงดำนะคะ โหดโหดทะลุมิติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ลูกค้าเก่าที่ให้โอกาสทางร้านนะคะ สั่งเข้ามาอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ